ค่ะสวัสดีพี่ๆที่รับชมทุกท่านนะคะสำหรับ EP ที่ 30 นี้นะคะไมค์ก็มีเหรียญสวยๆนะคะของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะมารีวิวให้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ไมค์นำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเหรียญสร้างบารมีปี 65 นะคะซึ่งเป็นเหรียญที่ทำล้อพิมพ์ของหลวงพ่อคูณปี 19 นะคะต้องบอกว่า เหรียญทำออกมาได้สวยงามมากๆนะคะไมค์ก็ได้ปิดมาทั้งหมด 10 ลุ้นนะคะแล้วก็ได้ลองแกะไปแล้วทั้งหมด 5 เหรียญนะคะ ก็เหรียญที่ได้มาเนี่ยต้องบอกว่ามีความสวยคมนะคะแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะสำหรับเหรียญสร้างบารมี65นะคะก็เป็นการจัดสร้างของคุณป้อมสกลนะคะการปลุกเสกด้วยกันทั้งหมด2วาระนะคะสำหรับวาระสุดท้ายที่ได้ปลุกเสกไปนะคะจะเป็นเมื่อวันที่13 กุมภาที่ผ่านมานะคะก็ผ่านมาไม่กี่วันเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะพระที่มายนำมารีวิวทุกองค์ทุกรุ่นนะคะผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ไหนรุ่นไหนถ้ายังไม่ได้ปลุกเสกนะคะเราจะไม่สามารถนำมารีวิวได้นะคะ อันนี้ก็แจ้งลูกค้าทุกท่านให้ทราบเป็นความรู้นะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะสร้างบารมี65นะคะก็มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด640 ลังนะคะตามข้อมูลที่ได้สอบถามมานะคะรุ่นสร้างบารมี65นะคะก็ถือว่ามีทั้งหมด12สุดยอดเกจินะคะนั่งปลกจิตอธิษฐานนะคะสำหรับประธานในการปลุกเสกนะคะก็จะเป็นหลวงพ่อทองนะคะแล้วก็จะมีหลวงพ่อรวยวัดมาตพุทธมาปลุกเสกด้วยมีหลวงปู่สุขด้วยนะคะวัดแสนสุขสันติธรรมนะคะ ต้องบอกว่ามีพระอีกหลายรูปเลยนะคะที่มายไม่ได้กล่าวออกไปนะคะแต่ก็จะขึ้นรูปให้พี่ๆเนี่ยได้ชมกันนะคะว่ามีพระอาจารย์ท่านใดนะคะมาปลุกเสกบ้างนะคะเรามาดูลักษณะของตัวเหรียญกันบ้างดีกว่าอย่างตัวเหรียญที่ไม้ได้แกะมาแล้วทั้งหมด5เหรียญนะคะอันนี้ก็คือทำล้อพิมพ์มาจากเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะเป็นหลวงพ่อนั่งพิมพ์เต็มองค์นะคะเหรียญรูปไข่นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็มีการตอกโค้ดที่ด้านซ้ายของเหรียญนะคะเดี๋ยวไมค์ซูมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆต้องบอกว่าพุทธคุณในเรื่องยันมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ครอบคลุมนะคะในเรื่องของเมตตามหานิยมหรือในเรื่องของป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะ ด้านบนนะคะก็จะ คำว่าวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมานะคะด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นนะคะสร้างบารมี 2565 นะคะ ที่ไมค์เปิดมาแล้วนะคะอันนี้ไมค์ได้รายการที่ 23 นะคะรายการที่ 23 ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าชุบซาตินลงยาจีวรเหลืองนะคะรายการนี้เนี่ยเราจะได้ลุ้นต่อ 9 รอบนะคะมีแค่ 99 เหรียญนะคะ ต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้สวยงามมากๆแล้วชุบซาตินอ่ะคือเหรียญทำให้เหรียญดูมีความคลาสสิกท่านใดที่ไม่ชอบการลงยาเยอะๆนะคะหมายว่ารุ่นนี้เนี่ยสวยมากๆแล้วก็อยากให้ดูรายละเอียดขององค์หลวงพ่อนะคะเม็ดตาหรือว่านิ้วเท้านะคะคือ ต้องบอกว่าเห็นชัดนะคะแล้วก็มีความคมชัดมากๆนะคะ อันนี้มาให้ดูนี่ ให้ดูตรงนิ้วเท้าของหลวงพ่อนะคะ คือชัดมากๆแล้วก็หน้าตาของหลวงพ่อทองนะคะ ต้องบอกว่าทำล้อพิมพ์ได้สมบูรณ์จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะ run number ที่ด้านขวาแบบนี้นะคะสำหรับองค์นี้มาก็จะได้เลข822นะคะ นี่ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูเหรียญที่2ที่ไม้แก่แล้วดีกว่านะคะว่าได้รายการอะไรมา สำหรับหน้ากล่องนะคะหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีรูปเหรียญมีชื่อรุ่นอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะแบบนี้กล่องสีแดงนะคะ เหรียญที่สองเหรียญที่สองก็จะคล้ายๆกับเหรียญเมื่อสักครู่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายการที่22นะคะเนื้ออัปปาก้านะคะชุบซาตินนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเหรียญ นี่ อันนี้เป็นเนื้อบอกว่าการชุบซาตินเนี่ย ทำให้เหรียญดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะสีของเขามีความแบบคลาสสิก ต่อโค้ดที่ด้านซ้ายนะคะแล้วก็ run number ที่ด้านขวานะคะ รายการที่12นะคะหมายได้เลข336นะคะ นี่ อาปาก้าชุบซาตินนะคะสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูเหรียญที่3กันต่อเลย อันนี้หมายก็จะขอแกะเหรียญที่เปิดแล้วให้ชมก่อนนะคะและเดี๋ยวเราไปลุ้นอีก5องค์ว่าจะมีเนื้อเงินติดมาไหมนะคะว่าเหรียญนี้สวยมากๆนะคะเป็นรายการที่25นะคะ เนื้อปีกเครื่องบินไม่ตัดปีกหน้ากากฝาบาทลงยาฟ้า หลังแดงแล้วก็ได้ลุ้นต่อ9รอบนะคะหมายได้ต่อ9รอบมานะคะมีเพียงแค่99เหรียญเท่านั้นนะคะ นี่ หน้ากากหลวงพ่อนะคะเป็นทองฝาบาทนะคะต้องบอกว่าเหมือนทองมากๆนะคะลงยาคุยพื้นแบบนี้นะคะลงยาน้ำเงิน นะคะแล้วก็ด้านหลังลงยาแดงแบบนี้เลย องค์นี้นะคะหมายได้เลข68นะคะ นี่ก็จะเห็นเลขอยู่ตรงนี้เลย ก็ต่อโค้ดที่ด้านซ้ายนะคะสวยมากๆนี้เป็นปีกเครื่องบินนะคะไม่ตัดปีกแล้วก็ได้ต่อ9รอบด้วยมีแค่99เหรียญเทียบกันแล้วนะคะการลงยาแล้วก็เหรียญที่ไม่ลงยาเนี่ยคือมีความสวยที่แตกต่างกันนะคะมีความคลาสสิกคนละแบบนะคะ เดี๋ยวมาดูองค์ที่4กันต่อเลยนะคะเหรียญที่4ที่หมายได้จะเป็นรายการที่65นะคะ จะเป็นเนื้อทองทิพย์ชุบซาตินลงยาม่วงแล้วก็ลงยาที่จีวรด้วยนะคะ นี่ลงยาคุยพื้นลงยาร้อนแบบนี้เลยนะคะลูกค้าคือจะเห็นรายละเอียดของการลงยา สวยมากๆนะคะ ดูด้านหลังกัน สำหรับองค์นี้นะคะหมายได้เลข926นะคะนี่ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ชุบซาตินนะคะก็จะมีความคลาสสิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญต่อไปกันเลย เหรียญต่อไปนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่66นะคะ เนื้อทองทิพย์ชุบซาตินลงยาสีแดงแล้วก็ลงยาที่จีวรเหลืองนะคะเหรียญนี้สวยมากเดี๋ยวมา ให้ชมเหรียญ รายละเอียดของเหรียญเองลงยาแดงลูกค้าจะเห็นรายละเอียดการลงยาเวลาเราขยับเหรียญอะไรเงี้ยเวลาเราเหรียญเนี่ยสะท้อนกับแสงอ่ะ การลงยาจะสะท้อนกับแสงแล้วมันดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ องค์นี้หมายได้เลข958นะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะมีการลุ้นเหรียญทองคำนะคะโดยเขายึดรายการที่66นะคะรางวัลที่1งวดวันที่17กุมภาพันธ์นี้นะคะก็ได้ลุ้นทั้งหมด5งวดเลยนะคะเลขท้าย3ตัวนี้ไปตรงกับรางวัลที่1นะคะของงวดนั้นๆเนี่ย5งวดนับจากนี้ไปนะคะตั้งแต่17กุมภาไปนะคะก็จะมีโอกาสนะคะได้รับเหรียญทองคำนะคะจากคุณป้อมสกลนะคะ เหรียญทองคำที่เขาให้ลุ้นเนี่ยก็หลวงพ่อทองเนี่ยท่านจานด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะจานพิเศษอันนี้ก็จะเป็นซีลเดิมนะคะต้องบอกพี่ๆนะคะว่าถ้าแบบไม่แกะ ซีลไมค์จะไม่มีให้บูชานะคะไมค์จะ จองมาแค่10ลุ้นนะคะแล้วก็แกะหมดในไลฟ์นะคะงั้นเนี่ยถ้าพี่อยากได้เหรียญที่ไมค์แกะเนี่ยก็ทักเข้ามากันได้เลยนะคะ เป็นรายการที่79นะคะต้องบอกว่าคล้ายๆกับรายการที่65เลยนะคะ แต่ว่าต่างกันที่ผิวนะคะ นี่ก็จะเป็น เนื้อปอกลูกปืนนะคะเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาม่วงแล้วก็ลงยาที่จีวรด้วยนะคะ นี่สวยงามมาก สำหรับองค์นี้นะคะหมายได้เลข195นะคะเลข3หลักสวยๆเลย สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูลุ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ลุ้นต่อไป ลุ้นต่อไปรายการที่76นะคะ
อันนี้
เนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาสีเขียวแล้วก็ลงยาจีวรเหลืองนะคะอันนี้ ผิวจะขึ้นลุ้งสวยมากเลยค่ะอันนี้เป็นรายการผิวลุ้งนะคะ เทียบผิวของทั้งสององค์นะคะ องค์ลงยาเขียวเนี่ยจะผิวหลวงพ่อจะขึ้นลุ้งสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะมาดูด้านหลังกันว่าได้เลขอะไร องค์นี้เราได้เลข141นะคะเป็นเลขหาบด้วยนะ ผิวสวยแล้วก็เลขก็สวยด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามมาได้เลยนะ เดี๋ยวไปเปิดลุ้นกันต่อเลยดีกว่า เบาเลย องค์นี้ รายการที่18นะคะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาธงชาติลายเฉียงนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ ลงยาลายธงชาติเฉียงแบบนี้นะคะแล้วก็ลงยาที่จีวรหลวงพ่อนะคะ เรามาดูด้านหลังกัน องค์นี้นะคะเราได้เลข585นะคะเลขหาบนะคะ ต่อโค้ดที่ด้านซ้ายนะคะ สวยงามมากนี้เนื้อปีกเครื่องบินนะคะก็จะมีน้ำหนักเบานะคะถ้า ต่อมานะคะที่เราได้ก็จะเป็นรายการที่77นะคะเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งลงยาสีส้มจีวรเหลืองนะคะ นี่ ก็ผิวขึ้นลุ้งม่วงสวยเลยนะคะตรงองค์หลวงพ่อนะคะ ลงยาส้มกุยพื้นแบบนี้เลยสำหรับองค์นี้เราได้เลข1085นะคะ นี่ผิวลุ้งสวยแบบนี้เลยเนื้อปอกลูกปืนเราก็ได้สีมา
เลยปอก
ได้สีมาไม่เหมือนกันนะคะมีสีส้มสีม่วงนะคะแล้วก็สีเขียวนะคะ สำหรับรายการเนื้อปอกลูกปืนนะคะผิวลุ้ง นี่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะที่ชอบงานปอกลูกปืนก็แคปหน้าจอถ่ายรูปวันนี้นะคะแล้วก็ส่งภาพมาสอบถามราคามาได้นะคะ มาลุ้นกันองค์สุดท้ายดีกว่านะคะว่า เนื้อเงินจะมาไหม เหรียญสุดท้ายนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับท่านที่ชอบงานชุบ 2K นะคะของไมค์ก็จะได้เป็นตามใบรายการนะคะจะมีชุบ 2K 2 แบบนะคะของไมค์จะได้เป็นรายการที่42นะคะเป็นการชุบแบบที่2นะคะก็คือพื้นเงินนะคะ พื้นเงินตรงองค์หลวงพ่อเป็นทองนะคะชุบทอง ตรงขอบนะคะก็เป็นทองแบบนี้ด้านหลัง นะคะด้านหลังก็ชุบทองแบบนี้ องค์นี้นะคะเราได้เลข235นะคะ นึกว่าจะได้เรียงซะแล้วไปแล้วนะคะสำหรับ รายการรุ่นนี้นะคะสร้างบารมี65นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่ชอบอยากจะได้ไว้บูชานะคะก็ทักเข้ามาสอบถามไม้ได้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะแจ้งราคาในไลน์แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามดีกว่านะคะพี่นะคะที่สนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองนะคะตอนนี้นะคะที่ไมค์มีให้บูชาก็จะมีเศรษฐีพันล้านนะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะก็สวยงามมากนะคะบูชาได้นะคะแล้วก็พระขุนแผนเศรษฐีพายกุมารนะคะ ยังมีให้พี่ๆได้บูชากันอยู่นะคะ พระขุนแผนนี่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะก็มีพี่ๆเข้ามาบูชากันอยู่เรื่อยๆนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือยังไม่ได้ดูคลิปที่ไมค์เคยรีวิวไปนะคะก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของไมค์อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้พี่ๆได้ชมต่อไปนะคะขอบคุณพี่ๆที่รับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ